จากเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นคนในกรุงเทพก็ได้รับแรงสั่นสะเทือนด้วยโดยเฉพาะคนที่อยู่ในอาคารสูงหลายคนหวาดวิตกนะคะว่าจากนี้ไปอาคารในกรุงเทพมหานครเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่าจะต้องมีการตรวจสอบอะไรมากขึ้นหรือเปล่าทางกรุงเทพมหานครเองก็ออกมายืนยันนะคะว่าอาคารสูงที่สร้างก่อนปี
ใช่ค่ะ
2550 ตอนนี้เบื้องต้นยังมีความปลอดภัยค่ะแล้วก็สามารถจะรองรับแรงสั่นสะเทือนได้อยู่นะคะซึ่งเป็นการเปิดเผยจากนายจุมพลสำเภาพลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ยืนยันค่ะว่าอาคารสูงตั้งแต่ 8 ถึง 50 ชั้นที่ก่อสร้างก่อนปี 2550 จำนวนกว่า 2,000 อาคารมีความปลอดภัยจากการสำรวจของสำนักการโยธาก็ยังไม่พบว่ามีอาคารที่เสี่ยงต่อความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวเพราะมีการก่อสร้างตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายควบคุมอาคารปี 2522 รวมถึงข้อบัญญัติว่าด้วยการกำหนดแรงลมในอาคารปี 2544 นอกจากนี้ค่ะสำนักการโยธาได้ประสานงานเจ้าของอาคารเก่าที่สร้างก่อนปี 2550 อนุญาตให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบหากพบว่าไม่ปลอดภัยก็จะปรับปรุงเพื่อความแข็งแรง ทางด้านของนายปัญญาจารุสิรินะคะอาจารย์ภาควิชาธรณีวิทยาและหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการวิจัยธรณีวิทยาแผ่นดินไหวคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็บอกว่ารอยเลื่อนพะเยาเคยเกิดแผ่นดินไหว 5.6 ริกเตอร์แต่ครั้งที่ผ่านมานักวิชาการไม่ได้สังเกตและเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นครั้งนี้ถือว่าเป็นข้อมูลใหม่ที่ทั้งไทยเมียนมาและลาวต้องเฝ้าระวังเก็บสถิติเพื่อนำไปสู่งานวิจัยรวมถึงสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะได้เลยว่าตอนนี้คนไทยตื่นตัวกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการตั้งรับแล้วก็มีการที่จะวางมาตรการในการที่จะป้องกันความเสียหายที่จะเกิด